เกิดขึ้นหลายคนพยายามจับตาเรื่องความรักของเรา
ค่ะเรื่อง ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่ได้ชี้แจงไปในใน เพจเลยนะคะ แล้วก็ใน TikTok ส่วนตัวว่า อ่าตอนนี้ก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับกับน้องฟอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ
คือส่วนตัว
จะถามสาเหตุได้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
อ่า ก็ตามที่โพสต์ไปนะคะหลักๆมันเป็นของเรื่องก็คือเรื่องของการที่เรารู้สึกได้กับการที่เรารู้สึกไม่เหมือนเดิม ก็คือไอ้ที่บอกว่ารู้สึกได้ก็คือรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ที่พยายามสร้างมาตลอดระยะเวลาแบบหนึ่งปีเจ็ดเดือนมันไม่ได้มันไม่ได้ นำไปสู่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็น มันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อคบหากันแล้วมันรู้สึกว่า support จิตใจของเราทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเท่าเดิมหรือมันอาจจะแบบ น้อยลงไปอะไรแบบนี้แล้วพอถึงจุดหนึ่งแล้วหนูรู้สึกว่า ในขณะที่เรายังรู้สึกดีต่อกันหรือมีความมีความรู้สึกที่ที่ยังแบบยังมีความหวังดีปรารถนาดีต่อกันอยู่เนี่ยเรายุติเราลดสถานะดีกว่าเราลดสถานะความความเป็นแฟนดีกว่ามันจะได้ไม่นำไปสู่อะไรที่จะทำให้เราแบบรู้สึกแย่ต่อกันมากกว่านี้ซึ่งตอนนี้มันไม่มีนะคะแล้วหนูว่าไม่อยากให้มันไปสู่จุดนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่า คิดกับน้องเป็นพี่น้องดีกว่า
ที่บอกว่าไม่
มองน้องมองน้องเป็นพี่น้องดีกว่า
ที่บอกว่าไม่เหมือนเดิมนี่คือฝั่งเราหรือฝั่ง
อ่าหนูหนูไม่ได้หนูไม่ได้รู้สึกว่าเอ่ออยากจะแบบเอ่อเป็นเป็น เป็นคู่รักกับน้องแล้วไม่ได้ไม่ได้อยากให้น้องมาอยู่ในจุดที่เป็นแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราคืนอิสระเอ่อให้เขาดีกว่าแล้วเราก็เอาความรู้สึกเอา เอาส่วนของเราที่เราเคยให้น้องเขาไปกลับคืนมามาอยู่กับเราอย่างนี้ดีกว่าหนูรู้สึกว่ามันดีกับเราทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตัวเราเป็นคนคืน
เรียกว่าหมดรักได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เรียกว่าหมดรักได้ไหม
มัน หมดความรู้สึกที่อยากจะเป็นคู่แต่ว่ามันไม่ได้หมดความปรารถนาดีที่ยังจะรู้ยังมีให้เขาอยู่แบบนี้ครับ
พี่แพรรี่หมดความรู้สึกแบบนี้มานานหรือยัง
อ่าที่มันชัดๆก็เมื่อไม่นานนี้ค่ะเมื่อไม่นานนี้เพราะว่ามันมันหนูไม่อยากลง detail เนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนูพูดไปแล้วถ้ามันมีอะไรที่มันทำให้น้องเขาดูไม่ดีหนูไม่อยากพูดเพราะว่าหนูจะตระหนักเสมอว่ากับประเด็นเนี้ยหนูว่าเป็นคนเริ่มต้นหนูเป็นคนขอน้องเขาเป็นแฟนขอคบหากับเขาอะไรกับเขาในเมื่อหนูเป็นคนเริ่มหนูก็ควรแบบแบบ ไม่ควรไปไปพูดหรือว่าทำอะไรให้แบบว่าเรื่องนี้น้องเขาผิดอะไรแบบนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเออบางทีการลดความสัมพันธ์มันไม่ต้องมันไม่ต้องไปถามหรอกว่าใครผิดใครถูกใครมีส่วนผิดส่วนถูกเพียงแต่ว่าเออถ้าเราแบบเคารพความรู้สึกตัวเองว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเดิมอย่างเดิมแล้วก็ควรบอกกับเขาไปตรงๆหรือแสดงออกให้เขารับรู้ว่า เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการที่จะยืนอยู่ตรงจุดนั้นจุดเดิมแล้วนะแล้วเราก็ยินดีที่จะให้น้องเขากลับไป มีชีวิตในส่วนของเขาอย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในวันที่เราตัดสินใจพูดว่าเราขอยุติของการเป็นคู่รักและกลับมาเป็นพี่น้อง
ค่ะ
เราตัดสินใจนานไหมคะ
อ่า ถามว่านานไหมถ้ามันถ้ามันเป็นหลายๆเหตุการณ์หลายๆหลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นกับหนูว่าต้องยอมรับว่านานเพราะว่าจนกว่าหนูจะหนูจะแบบกล้าที่จะแบบตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาที่จะยุติความสัมพันธ์เนี่ย หลายครั้งหนูหนูที่หนูยังมีความรู้สึกรักน้องเนี่ยหนูหนูก็บอกตรงๆว่าหนูก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ไม่ให้น้องไปจากหนูพยายามเป็นฝ่ายตามง้อบ้างพยายามแบบ สานความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีความหลอกระแหงอะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งสองสามครั้งก่อนหน้านี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเรายังอยากให้น้องอยู่กับเราเราอยากอยู่ในฐานะที่เป็นแฟนกับน้องแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งมันเกิดความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วหนูรู้สึกว่า เออมันก็ถึงเวลาที่เราต้องตื่นนะหนูเขาว่าต้องตื่นก่อนเราก็ต้องตื่นแล้วเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ามัน ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วแหละแล้วเราก็ อย่างที่หนูโพสต์อะหนูโพสต์ค่อนข้างละเอียดเนาะที่หนูพูดไปก็คือมันอย่าเราอย่าเหนื่อยเพื่อใครหรืออย่าให้ใครมาเหนื่อยกับเราเลยแล้วเราเดินทางไป เอ่อเราเราเดินทางไปแล้วเรารู้ว่าปลายทางมันไม่ได้มีสิ่งที่เราอยากเห็นอยู่อะเราก็แค่ยุติการเดินทางยุติการเดินทางไปหรือว่าไม่เสียหายอะไร
เราพูดคุยยกหูหรือว่าเจอตัวค่ะ
อ่าไม่ได้ทั้งยกหูแล้วก็ไม่ได้เจอตัวค่ะก็คือปัญหาอันนึงของหนูกับน้องเนี่ยมันจะมีปัญหาคือตอนที่แบบถ้าเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยน้องเขาจะเป็นฝ่ายเงียบ แล้วเงียบไปเลยแบบเนี้ยทุกครั้งแล้วหนูก็จะต้องแบบเป็นคนที่แบบจะต้องแบบติดต่อไปหรือพูดคุยอะไรแบบเนี้ย เอ่อแล้วมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบน้องเหมือนอาจจะนับถือเป็นเหมือนแม่บุญธรรมหรือเป็นอะไรอย่างจะคอยเป็นคนแบบ เชื่อมกลางอะไรแบบนี้หนูก็เลยสื่อสารผ่านไป
ค่ะ
ผ่านไปตรงนั้น
แล้วในครั้งสุดท้ายเนี้ยที่ความสัมพันธ์เราตัดสินใจจะจบลงเนี่ยค่ะ
เพราะหนูค่ะ
เราได้มีการคุยตัวต่อตัวกันหรือยัง
เขารู้แล้วแหละเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่มันมีอะไรอ่ะเนาะมันเหมือนเราเรามีช่องทางโซเชียลอะไรเขาก็สื่อสารกับหนูเขาก็สื่อสารบนโซเชียลแล้วหนูก็รู้สึกว่าครั้งเนี้ย หนูไม่อยากที่จะแบบ หนูไม่อยากเป็นคนที่หนูต้องเดินไปอีกอ่ะหนูไม่อยากก้าวขาไปหนูไม่ว่าด้วยเหตุผลใดหนูไม่อยากก้าวขาแล้วเพราะทุกครั้งหนูเป็นคนก้าวและครั้งนี้หนูไม่อยากก้าวหนูก็เลยวันนั้นมีคนถามแต่หนูรู้แหละว่าคำถามเนี้ยมันก็มาจากเขานั่นแหละหรือว่าให้คนที่เขานับถือหรือว่าอะไรอ่ะถามคำถามกับหนูว่าหนูรู้สึกอะไรยังไงหนูก็เลยถือโอกาสวันนั้นว่าหนูชี้แจงในหน้าไลน์นี้แบบนี้เลยแล้วแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นมาน้องเขาก็มีปฏิกิริยาตอบกลับแล้วก็รับรู้ในสิ่งที่หนูนั่นเขาเขามีการให้สัมภาษณ์กับพี่บ้าจ่างด้วยนะคะก็คือเขารับรู้แล้วแหละเขาเขาเขาโอเคกับสิ่งที่หนูได้สื่อสารออกไป
แต่ในขณะนี้คือเราสองคนก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแค่ผ่านโซเชียลกับผ่านบุคคลที่สาม
เออหนูว่าไม่ว่าการรับรู้โดยโดยจะคุยส่วนตัวหรือเป็นการรับรู้โดยที่เราแสดงออกอย่างเปิดเผยเพราะว่าอย่างเรื่องของหนูสองคนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนหนูสองคนที่รู้มันจะมีกลุ่มคนที่สนิทมากๆกันที่เป็นกลุ่มคนที่ support เราสองคนเนี่ยรับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาทั้งหมดแล้วหนูก็คิดว่าหนูไม่มีเรื่องอะไรที่มันจะต้องแบบ ปกปิดอำพรางหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะคือถ้าเขาอยากรู้ เขาทักมาหรือโทรมาหนูยินดีหนูยินดีคุยด้วยปากตัวเองแต่ประเด็นของหนูมันอยู่แค่ตรงว่า ทุกครั้งมันกลายเป็นว่าหนูว่าจะต้องเป็นคนพูดหรือเป็นหนูที่จะต้องเป็นคนก้าวขาไปหาเขาครั้งนี้หนูไม่ทำ ครั้งนี้หนูไม่ทำและหนูก็เลือกใช้วิธีการที่เขาแบบทำกับหนู เพื่อการจะยุติความสัมพันธ์
เราเรารู้สึกเสียดายไหมคะ
ใช่ไหมคะ ไม่รู้สึกเสียดายเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วเวลาหนึ่งปีหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนหนูได้ทำอะไรให้เขาตั้งเยอะแยะในมุมของหนูนะแล้วหนูไม่รู้สึกว่าหนูได้เข้าไปแล้วหนูไปเอาเปรียบเขาไปไปแสวงหาประโยชน์หรือว่าอะไรกับเขาไม่ได้ชักนำชักจูงเขาไปในทางที่จะทำให้เขาแบบภาพลักษณ์เขาไม่ดีหรือเสื่อมเสียไม่มีเลยหนูมีแต่ให้ ทำให้เขาจากเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดพูดไม่เก่งจนวันนี้เขาสามารถแบบลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าได้ขายทุเรียนทอดได้ขาย หมูแดดเดียวได้อะไรได้อะหนูรู้สึกว่าโอ้โหหนูให้อะไรเขาไปเยอะมากแล้วหนูมองกลับไปหนูยังรู้สึกว่า รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วที่เราแบบเออได้ฝากสิ่งดีๆเอาไว้ให้มันเป็นความทรงจำดีๆระหว่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยคนละก้าวรู้สึกสบายใจกว่าเดิมไหมคะ
มากเลยค่ะเพราะว่าถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันจะลำบาก